ที่บัตรครับ
เนี่ยค่ะเดินอยู่นี่แล้วเป็นลูกยังเล็กมาก
ต่อไปก็สวดมนต์พร้อม เพื่อที่จะ บำเพ็ญกุศลอุทิศ แด่ดวงวิญญาณของผู้ที่ ได้รับชะตากรรมและก็จากเราไป เอวังตวัง ชยสุชยมังคารานังอาคาปโต เวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พรหม ให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ พี่น้องทั่วโลกจาวัตสังขารา ปาทวยธรรมิโน ยาติธรรมโมจักยาติธรรม
เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้ที่สูญเสียชีวิตไปนะครับ
การอมรินทร์นะคะ